สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ จะมารีวิวบ้านสำเร็จรูปหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เป็นของคุณไลลานะครับ มีชื่อโมเดลว่ามารูนนะครับ ซึ่งหลังนี้เนี่ยแปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยไปรีวิวแล้วนะครับ ผมไม่เคยเห็นมารูนที่ custom ออกมาในลักษณะนี้และที่สำคัญ ตั้งอยู่ริมสระน้ำด้วย ซึ่งบรรยากาศดีมากๆนะครับ หลายๆ อย่างที่ลูกค้า custom เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานมันค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับตำแหน่งที่เอามาวางตัวบ้านเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆจากทางบริษัทด้วยนะครับ มาเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ และนี่ก็คือบ้านของคุณไลลาที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ โดยหลังนี้นะครับมีชื่อโมเดลว่ามารูนนะครับ แต่ว่ามีการ custom ค่อนข้างเยอะจะสังเกตได้ว่า ตรงนั้นนะมีม้านั่งอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ซึ่ง location บริเวณด้านหน้าบ้านเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผม pan ให้ดูเห็นไหมฮะ อ่ามีสระน้ำบริเวณหน้าบ้านด้วยนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะ ผมเข้าใจว่าม้านั่งตัวนั้นน่ะน่าจะเอาไว้นั่งหย่อนขาเพื่อชมวิวสระน้ำด้านนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือระเบียงด้านหน้าที่มีราวกันตกด้วย เหตุผลก็เพราะว่าตัวบ้านนั้นตั้งอยู่ใกล้กับสระน้ำนะครับ ก็ดีเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ถ้ามีน้องๆหนูๆเนี่ยก็ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับ ความสูงถ้าให้ผมเดาน่าจะประมาณ หกสิบ เซนนะครับทุกคน แล้วก็มีระเบียงด้านหน้า มีการต่อหลังคากันสาดนะครับ บริเวณด้านหน้า ยาวมาจนถึงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเดินขึ้นบ้านจากตรงนี้ได้เลย ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบริเวณรอบตัวบ้านครับ คุณไลลาเขาทำการปูหินไว้หมดเลยนะ ซึ่งนอกจากมันจะช่วยเรื่องความสวยงามแล้วนะครับ มันดูสะอาดตาด้วยนะ เวลาที่ฝนตกลงมาโดนดินเนี่ย มันจะได้ไม่กระเด็นไปเลอะบ้านนะครับ และคุณไลลาเขาปูไว้รอบบ้านเลยนะครับ ทางหลังบ้านก็มีนะครับ ยาวไปจนสุดฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นหลังบ้านเป็นยังไง นี่ ผมพามาดูเลยของหลังนี้นะครับ ตัวบ้านเนี่ยด้วยความที่เรายกสูงขึ้นมานะครับ เราจำเป็นต้องทำช่อง service ตรงนี้เอาไว้ด้วยสำหรับอนาคตเราเข้าไป service ด้านล่างนะครับ แล้วถ้าเราไปดูใกล้ๆเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะ แต่ว่าคุณไลลาเขาเทพื้นเป็นซีเมนต์ไว้ทั้งหมดเลยในส่วนของฐานรากนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือจะช่วยลดความชื้นที่จะระเหยอยู่ภายใต้ตัวบ้านได้ด้วย เท่าที่ผมเดินสำรวจคร่าวๆมีประมาณสองจุดนะครับทุกคน ตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็เข้าไป service ด้านในได้นะครับ อันนี้ดีมากนะครับ หินปูไว้รอบตัวบ้านเลย แล้วก็สามารถเดินเล่นได้รอบตัวบ้านเลยนะครับ บริเวณนี้อันนี้ผมชอบมาก อันนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราฝังถังแซกบ่อซึมเอาไว้นะครับ แล้วก็ลูกค้ามีการเอาหินมากลบให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราอยากมาเดินเล่นบริเวณนี้เราก็สามารถมาได้นะครับ มีแท่นหินวางไว้สแตมป์ให้เราเดินเหยียบนะครับ มันก็ง่ายดี ด้านข้างก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีการติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนู่นมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ลูกค้าหลายท่านกังวลว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดต้องติดเหล็กดัดเสมอไปไหม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นนะครับ เราติดกล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยมัน track ตามผมเลยนะครับ ไม่ว่าผมจะเดินไปมุมไหนกล้องมันตามผมดูแบบชัดมาก แล้วมันมีไฟ มันมีการ alert ไปที่มือถือของลูกค้าด้วย ซึ่งเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าใครมาที่บ้านเรา อ่า อันเนี้ยมันแจ้งเตือนทันทีนะ สุดยอดมาก อันนี้ดีมากเลยนะครับ อันนี้คือมานั่งที่ผมบอก เวลาที่เรานั่งก็จะมองวิวด้านนู้น อันนู้นเป็นบ้านบ้านหลักของลูกค้าอีกหลังหนึ่ง ชมวิวบรรยากาศภายนอกได้ด้วยนะครับ โอเค กลับมาที่หน้าบ้านกันต่อนะครับ โมเดลมารูนมีขนาดอยู่ที่หกคูณเก้าเมตรนะครับ หก คือความลึกนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นนะครับ ความลึก ความลึก ส่วน เก้า เมตรเนี่ยคือความยาวของตัวบ้านจากมุมนู้นมาถึงสุดขอบนี้นะครับ ส่วนระเบียงนะครับ ตัวนี้เช่นเคยครับ เป็นระเบียงไม้เทียมนะครับ เป็นพลาสติก ดับเบิลยู พี ซี ขึ้นรูปยี่ห้อ Innova สแตมป์ลายไม้ ตัวท็อป ตัว Luxury คือลูกค้าเลี้ยงสุนัขนะ มันก็จะเลอะหน่อย สุนัขวิ่งมาเล่นบนนี้นะครับ ซึ่งมันทำความสะอาดง่ายนะครับ ทุกคนแค่ใช้น้ำเนี่ยล้างเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับระเบียงมีขนาดอยู่ที่ สิบสาม ตารางเมตรนะครับ รวมถึงหลังคากันสาดด้านบนด้วยนะครับ ก็มีขนาด สิบสาม ตารางเมตร เช่นกันนะครับ โดยวัสดุของหลังคานะครับ จะเป็น ไอโซวอล หรือเป็นเขาเรียกว่าหลังคาแบบ sandwich panel นะครับ จะมีโฟม พี ยู หนา สอง นิ้วอยู่ตรงกลางนะครับ ข้างบนเป็นลอนอลูซิงค์เก็บเสียงและกันความร้อนได้ดีนะครับ เวลาที่เรามานั่งบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะช่วย protect ความร้อนจากด้านบนได้ด้วยนะครับ โห ผมชอบนะ ตรงเนี้ย เนี่ยผมชอบมากเลยอะ บริเวณนี้นะครับ ช่วงเย็นเนี่ยเราสามารถมานั่งทานข้าว นั่งทำงานยังได้เลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนอะไรมากมายนะฮะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นม้านั่ง นี่ผมอยากรู้แล้วว่ามันจะไปนั่งยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เอ่อ อันนี้ เป็น ปลั๊กไฟนะครับ ที่ใช้สำหรับชาร์จด้านนอก เวลาที่เรามานั่งทำกิจกรรมด้านนอกนะครับ มีการติดไฟใต้หลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดินสายไฟร้อยท่อเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ signature ของทางบริษัทเราก็ยังอยู่นะครับ ประตูไม้เลื่อนตัวนี้สามารถเลื่อนปิดได้เลยตอนที่เราไม่อยู่บ้าน และที่สำคัญตรงนี้มีหนึ่งห้องนอนครับ ก็มีหน้าต่างบานผลักยาวอีกหนึ่งบาน ผมว่าเก๋ดี แทนที่จะทำเป็นบานใหญ่บริเวณนี้มันก็เปลืองพื้นที่เนาะ เราก็มาทำเป็นบานยาวตรงนี้ผลักออกมา เท่ากับว่าในห้องนอนเนี่ยก็จะมีช่องให้ลมเข้าและออกนะครับ ส่วนบริเวณห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีหน้าต่างสองฝั่งก็มีช่องให้ลมเข้าและออกเช่นเดียวกันนะครับ หลังคากันสาดบริเวณนี้ดีมากเลยนะครับ เวลาที่เราขึ้นบ้านจากทางนู้นเนี่ย เรามาจอดรถใกล้ๆแล้วเดินขึ้นมาได้เลยไม่เปียกฝนนะครับ ถ้าฝนตกเห็นไหมฮะ อ่า ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ โอเค เราเข้าไปในตัวบ้านกัน พอเข้ามาในบ้านนี่เป็นยังไงฮะผมถึงบอกครับว่าบ้านที่อบอุ่นและน่าอยู่มันไม่จำเป็นต้องหลังใหญ่เสมอไปนะอย่างเช่นหลังเนี่ยครับลูกค้าซื้อมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองอ่าบ้านหลักให้คุณแม่อยู่นะครับส่วนบ้านหลังนี้ก็อยู่กับลูกและสามีนะครับก็มีสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นพร้อมโซนครัวบริเวณนี้นะครับโอ้ครัวตรงนี้ผมว่าดีเลยนะครับอันนี้ลูกค้าน่าจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปมาจากห้างใดห้างหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันเหมาะมากเลยนะครับมันไม่ใหญ่มากแล้วก็มันสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับทุกคน นี่นะครับ กล่อง control ไฟอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นของ Schneider นะฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นตู้เคาน์เตอร์ที่มีซิงค์ล้างแล้วก็มีเตาไฟฟ้าด้วยนะครับและยังมีช่องเก็บของด้านล่างอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะครับ ผมคิดว่าบริเวณนี้ครับมันสามารถติดฮูดดูดอากาศได้อีกตัวหนึ่งแต่ลูกค้าน่าจะยังไม่ติดตั้งเพราะว่าเท่าที่ดูน่าจะยังเข้ามาอยู่แบบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บริเวณนี้ก็มีโต๊ะบาร์หนึ่งตัวพร้อมเก้าอี้สองตัวอันนี้ผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันมีความน่ารักมินิมอลดีนะครับแล้วก็มีโซฟาหนึ่งตัวบริเวณนี้อนาคตก็จะมีการติดตั้งทีวีบริเวณนี้แล้วก็มีการติดตั้งแอร์บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้อันนี้พร้อมอยู่เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ผ้าม่านนะครับบริเวณนี้ก็มีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ดีมากเลยนะคือการที่หันโซฟาไว้ด้านนี้อันนี้ผมนั่งบนโซฟานะครับเราก็สามารถดูทีวีที่อยู่บริเวณนี้และเรายังสามารถชมวิวภายนอกจากมุมนี้ได้ด้วยอ่ะแล้วก็ข้างหน้าก็มีหลังคากันสาดเท่ากับว่าอันนี้มันเป็น double space เลยนะก็คือเราใช้งานใน living room แล้วก็เราใช้งานด้านนอกได้อีกด้วยอ่ามันเป็น double space เลยนะครับทุกคนเรานั่งเล่นในนี้นั่งเล่นข้างนอกได้ด้วยจะทานข้าวในนี้แล้วดูทีวีหรือจะทานข้าวด้านนอกแล้วชมวิวด้านนอกรับลมบรรยากาศเย็นๆก็ได้นะเอออันนี้ดีมากเลยนะครับโอเคถัดไปทางซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องนอนนะครับ หลังนี้มีสองห้องนอนนะครับห้องนอนห้องนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่สามคูณสามนะครับหรือเก้าตารางเมตรนั่นเองนะฮะแล้วก็มีการติดตั้งแอร์เรียบร้อยนะครับโอ้เยี่ยมเลยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นโปรโมชั่นจากทางบริษัทนะถ้าเป็น Air Carrier ติดตั้งให้นะครับก็เรียบร้อยดีนะครับมีการเก็บสายไฟเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับผมว่าก็ขนาดพอใช้งานนะครับอันนี้ก็มีเตียงนอนขนาดห้าฟุตเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วบริเวณนี้ก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ราวแขวนผ้าอันนี้โอเคครับเราไม่ได้อยู่อาศัยถาวรขนาดนั้นนะครับเป็นแค่พื้นที่ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับจากตัวบ้านหลักเนี่ยอาจจะมีเสื้อผ้าเยอะแต่ตรงเนี้ยอาจจะมีไว้แขวนสำหรับประมาณหนึ่งเดือนหรือประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ก็สามารถเอามาแขวนเอามาเก็บไว้ที่นี่ได้นะครับโอเคดีมากเลยนะครับอ่ะประตูนะครับประตูเป็น ยู พี วี ซี ลูกบิดก้านโยกนะครับ วงกบก็เช่นเดียวกันนะครับ เราซื้อมาจากบุญถาวรอันนี้ดีมากนะครับ วัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้ดู อืมทีเดียวสนิทเลยนะครับ มันจะไม่แบบไม่บวมไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศแน่นอนนะครับ ตัวเนี้ยผมแนะนำว่ามันดีจริงๆนะครับ อ่ะอันนี้ลองเปิด โอเค ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำกันนะฮะ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ในบริเวณส่วนของ living room นะครับ อ่า อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระเบื้องสีขาวนะครับ แล้วก็มีช่องวางของบริเวณนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ที่มีเคาน์เตอร์เก็บของบริเวณนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโอเคเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ Kohler นะครับ มีปลั๊กไฟบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เป็นกระจกส่องนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกส่องที่ไม่ได้มี แอล อี ดี Touch Screen อะไรนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ ก็จะมีสุขภัณฑ์ที่เป็นตัวนี้เป็นคอตโต้ลูกค้าน่าจะอัปเกรดนะครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าทางบริษัทแถมเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Kohler นะครับ แล้วก็มีกระจกกั้นโซนเปียกแห้งให้ด้วยนะครับ ที่เป็นแบบ tempered glass เลยนะครับ ทุกคนตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ rain shower พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ หลังนี้นะฮะ แล้วนี่ครับช่องวางสบู่นะครับ มีไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างในด้วยนะครับ โดยห้องน้ำนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่คูณสองจุดเก้า เมตร เคลียร์ด้านในนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ มีขนาดอยู่ที่ เก้า ตารางเมตร หรือสามคูณสาม เมตร เท่ากันกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ผมชอบห้องนี้มากกว่านะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ ตื่นมาเนี่ยเปิดผ้าม่านเจอวิวนี้เลยนะครับ สดชื่นเลยนะฮะ สวยงามนะครับ มุมนี้นะครับ ห้องนอนก็ขนาดเท่ากันกับห้องเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีเตียงขนาด ห้า ฟุต แล้วก็นี่ครับกระจกบานผลักที่ผมแจ้งก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็มีตู้เสื้อผ้าลักษณะคล้ายๆกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มีกระจกส่องด้วย สวยงามครับ ไฮไลท์ที่เราอยากรู้กันมานาน เราจะออกไปบริเวณ <laughs> มานั่งด้านนอกได้ไง ผมคิดว่าน่าจะไปทางนี้นะครับทุกคน อันนี้ต้องระวังนะ ใช้งานต้องระวังนะครับ มีน้องๆหนูๆต้องระวังนะ แต่ว่าเอ้ยเออ เนี่ยพอเราเปิดออกมาแล้วผมว่ามันเออมัน work นะ เออ เนี่ยเรานั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมนั่ง อันนี้ผมนั่งนี้ เออ ผมนั่งตรงนี้ เออ หรือว่าคุณไลลาเขาดีไซน์ให้มันใช้งานแบบนี้ แล้วเราก็นั่งทานข้าวนั่งเล่นบริเวณนี้ อาจจะไม่ได้มานั่งบนนี้ แต่ว่านั่งอยู่ในพื้นห้องลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็นั่งชมวิว นี่ถ้ามีเบ็ดตกปลาได้เลยนะเนี่ย ก็โอเค ผมอยากไปนั่งบนนี้นะ แต่ว่า ผมว่ามันเสี่ยง ผมถือกล้องอีกมือหนึ่งแล้วก็ <laughs> สาธิตให้ดูด้วยมันอันตรายนะครับ แต่โอเค ผมชอบนะ ผมไม่เคยเห็นดี มันเป็นการทำให้ฟังก์ชันของตัวบ้านเนี่ย มันตอบสนองกับพื้นที่ที่มีก็แล้วกันนะ ไหนๆเรามีสระน้ำอยู่บริเวณนี้แล้วอะครับ เราก็ เอ๊ะ ทำยังไงให้เราสามารถ take view ฝั่งนั้นได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย มีมุ้งลวดนะครับ บริเวณของห้องนี้นะครับ เป็นกระจกเต็มบานเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นเต็มบานเลยนะ คือเฟรมกระจกเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเลยนะครับ แล้วมันก็ยาวขึ้นไปถึงข้างบน นะ เวลาที่เราเปิดกระจกออกเราปิดมุ้งลวดให้ลมผ่านเข้าออกก็ได้ หรือเราจะเปิดมันทั้งหมดเลยก็ได้ และลงไปนั่งเล่นเหมือนที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เออนะ เออเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านสำเร็จรูปนะครับโมเดลมารูนของคุณไลลาที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับโดยโมเดลมารูนนะครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ขนาดหกคูณเก้าเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอย สามสิบหก ตารางเมตร ไม่รวมระเบียง ระเบียงพื้นที่ใช้สอย เก้า ตารางเมตรนะครับอันนี้คือแบบ default นะที่ยังไม่ custom นะครับราคานี้เนี่ยรวมตัวบ้านห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ครบชุด แล้วก็ระบบสุขาภิบาลนะครับตอม่อ footing อันนี้รวมให้ด้วยนะครับระเบียงขนาด เก้า ตารางเมตร รวมให้ด้วยจะไม่รวมงาน custom งานเพิ่มเติม เช่น หลังคากันสาดนะครับแล้วก็มานั่งบริเวณห้องนอนตรงนู้นที่ถูกเพิ่มเข้ามากับของคุณเลลาเนี่ยเขามีการ custom ระเบียงเป็น สิบสามจุดห้า ตารางเมตร อันนั้นเราก็จะคิดเป็นตารางเมตรที่ถูกเพิ่มเข้ามา แต่เบื้องต้นเนี่ยหนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพันเนี่ยมีตัวบ้านห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ครบชุด ระเบียงฐานรากให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าเพิ่มแค่ค่าจัดส่งอย่างเดียวนะครับ ซึ่งค่าจัดส่งของแต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน ลองทักเข้ามาสอบถามก่อน เดี๋ยวแอดมินจะทำราคาและประเมินราคาคร่าวๆให้นะครับ สุดท้ายฝากคุณผู้ชมท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆจากทางบริษัทลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อมายังที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผลิตบ้านอาคารสำเร็จรูปต้องที่บริษัท The Wild เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีครับ